กลับมาจับตาประเทศไทยกันต่อนะคะ เราจะจับตาชื่อของนายกคนไหนดีคะ นายกปัจจุบันหรือว่าอดีตนายกพี่สำราญ
ตอนนี้มีสามนายกใช่ไหม
ค่ะ
อดีตนายกทักษิณ
ค่ะ
อดีตนายกยิ่งลักษณ์
ค่ะ
นายก
อุ๊งอิ๊ง
อุ๊งอิ๊งอยู่ที่
อยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
ลอนดอนลอนดอน
สังคมถามนะ ท่านนายกคะ ไปทำไมคะที่อังกฤษ
ไปดูค่ายอะไรค่ายมวย
เขาค่ายมวย
ซอฟต์พาวเวอร์
ไปเปิดไทยซีเล็ก แต่เอาละจะเอาจะจับตานายกอิงก่อนเหรอ หรือจะยังไงพี่สำราญ
ผมว่าวันนี้ต้องไปดูคดีจำนำข้าว
เอาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
คดีทางแพ่งเพราะว่าบ่ายโมงครึ่งน้องหมิว
ค่ะ ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดนะครับก็จะได้อ่านคำวินิจฉัยอ่านคำพิพากษาว่างั้นเถอะ
อือฮึ ค่ะ
ว่าจะยืนตามศาลปกครองกลาง
ค่ะ
หรือไม่
จะชี้ขาดไหมว่าคุณยิ่งลักษณ์จะต้องชดใช้ค่าสินไหมในคดีจำนำข้าว สามหมื่นห้าพัน ล้านหรือไม่ เราจะมาจับตาเรื่องนี้กันนะคะ คุยกับอดีตสมาชิกวุฒิสภาค่ะ คุณสมชายแสวงการนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
โอ้ท่านสวสมชายโพสต์ยาวเฟ้ยเลยใน Facebook นะ
ค่ะ
แล้วก็ผมอ่านดูแล้ว สองสามเที่ยวเนี่ยนะคล้ายๆจะมีความมั่นใจว่าศาลปกครองสูงสุดน่าจะแก้คำพิพากษาของศาลปกครองกลางประมาณนั้นใช่ไหมครับผมตีความผิดไหม
ผมผมอยากมากกว่าครับ
อยากใช่ไหม
<laughs> ผมอยากอยากให้เป็นอย่างนั้น
อยากเห็นอยากเห็น
เพราะว่า
อืม
อยากเห็นอย่างนั้น เพราะว่าเราเสียหายจากการจำนำข้าว ถ้าจำได้นะครับ เราใช้เงินรัฐบาลที่มาจากภาษีประชาชนเนี่ยหลายขอบเนี่ยนะหลายปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณเกือบเกือบเก้าแสนล้าน
อืม
แล้วขายข้าวคืนไปได้เนี่ยนะครับ ประมาณไม่กี่แสนล้านสรุปว่าเราเสียหายประมาณห้าแสนล้าน
อือฮึ ใช่
วันนี้เนี่ยนะครับ เรามีคดีอาญาที่ตัดสินตั้งแต่คุณบุญทรง เสี่ยเปียงและทุกคนเนี่ยในคดี ติดคุกหมดแล้ว แล้วออกจากคุกหมดแล้ว ทั้งที่ศาลตัดสินจำคุก สี่สิบแปด ปี บางคนติดอยู่แค่ปีกว่าๆบางคนติดอยู่แค่หกปีเจ็ดปีออกหมดแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนคนที่หนีคดีก็คือคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็หมออะไรสักอย่างพันตรีอะไรนะ
อ่า
หมอโด่ง
ค่ะ
หมอดง
นะครับ ส่วนการยึดทรัพย์ ผมเรียนเลยนะครับ ว่ายึดไม่ได้เลยสักบาท
อืมอ๋อที่ว่ายึดแล้ว
ที่ยึดมา
จริงๆไม่มีการยึดใช่ไหมยังเหรอ
มันยึดไม่ได้เลยครับ ที่ยึดมาเนี่ยเป็นคอนโดของเอกชนแล้วกันนะเสียปปาเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ที่แถวลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าชาวบ้านก็มาร้องเรียนผมเพราะว่าคอนโดนั้นเนี่ยมันมีการขายให้ชาวบ้านไปแล้ว
อืม
เป็นห้องห้องห้องก็อาจจะเหลือนิติบุคคลกับเหลือห้องที่ยังขายไม่ได้อยู่ส่วนหนึ่งเลยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมาก เรื่องการจดทะเบียนนิติบุคคลเรื่องน้ำไฟอะไรเต็มไปหมดเลยครับเพราะพอเพราะเข้าไปยึดเนี่ยมันก็เท่ากับยึดทรัพย์ไว้อะนะครับ
ครับ
เอ่อส่วนที่อื่นๆเนี่ยผมก็เห็นว่ายึดบริษัทกระดาษ แล้วก็เงินบางส่วนเนี่ยนิดหน่อยเองครับกับความเสียหายซึ่งขณะนี้เรายังค้างหนี้ธกส ตัวเลขปีที่แล้วนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านที่ยังใช้ไม่หมด
อืม
อื้อฮือ
เพราะธกสไปกู้เขามาให้รัฐบาลเอามาใช้จำนำข้าว
ค่ะ
และร้ายกว่านั้นอีกคือรัฐบาลคุณเศรษฐาไปตัดงบประมาณ ที่จะใช้หนี้ของธกสก็ห้าแบงค์ที่ผมไปยื่นมาตราสี่สี่และหนึ่งสี่สี่เนี่ยนะครับ
ครับ
เอามาแจกอีก ซึ่งดอกดอกเบี้ยและเงินต้นเนี่ย เขาห้ามตัดเพราะเป็นวินัยการเงินการคลังสำคัญมาก
อืม
แล้วก็ไปตัดเอามาแจกแบบดิจิตอลในสมัยคุณอุ๊งอิ๊ง
ตัดไปสามหมื่นห้าพันล้าน
โดยสรุปขณะนี้เนี่ย ใช่ครับเออมันมีหลายเรื่องปนกันแต่ในเรื่องนี้เนี่ย โดยสรุปก็คือว่าเราเสียหายไปหลายแสนล้านแต่เราแทบไม่ได้เงินกลับมาคืนแผ่นดินเลยครับจึงอยากเห็นศาล ท่านได้ กรุณาเมตตาประเทศ เมตตาแผ่นดินเมตตาภาษีอากรของประชาชนคนที่กระทำความผิดต้องถูกยึดทรัพย์ต้องติดคุกครับ
อืม
คำพิพากษาวันนี้แยกกับในส่วนของคดีอาญาที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องติดคุก ห้า ปีใช่ไหมคะ
แยกแน่นอนครับอันนั้นเป็นคดีที่
คดีอาญา
ข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่อันนั้นคดีอาญาห้าปีเนี่ยต่อให้วันนี้ยึดหรือไม่ยึด คดีห้าปีก็ยังอยู่ครับ
อืม
อืมแต่ว่าวันนี้พอสมมติศาลปกครองสูงสุดยืนตามศาลปกครองกลางก็ถือว่าจบในเชิงของคดีแพ่งจบเด็ดขาด นะก็เหลือแต่คดีอาญา
จบเด็ดขาดประเทศประเทศไทยก็ไม่ได้เงินอะไรคืนมาครับเสียหายก็เสียไป
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นบวกกับคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโทษเดิมคุณยิ่งลักษณ์เนาะ
อืม
ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงเฉพาะโทษจำคุกห้าปีครับ
อืม
ทีนี้
แต่แต่ก็คือที่กระทรวงการคลังไปอายัดบ้านแถวเอ่ออะไรแถวเลียบทางด่วนไว้อะไรพวกเนี้ย
โยธิน ค่ะ
อ่าอันนั้นก็อาจจะต้องปล่อยคืนหมดครับ
ครับ วันนี้เนี่ยสมมติเนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตศาลเราไม่ได้ก้าวล่วงนะ
ค่ะ
ก็คือว่า นี่สามหมื่นห้าพันล้าน สมมติศาลบอกศาลปกครองสูงสุดบอกว่าเยอะไป หมื่นล้านพอนี่พอพูดภาษาชาวบ้านนะจ๊ะคุณสวสมชายเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ หลายกรณีครับ
อืม
เพราะว่ามีความพยายามส่ง ข้อความทนายไปยื่น ต่อรองขอจ่ายห้าร้อยล้าน อะไรอย่างเงี้ยครับมีครับ
อันนี้มีกระแสข่าวนะเราไม่ได้ก้าวล่วงอะไรนะ
มีข้อมูลข้อมูลอินไซต์ที่ผมเคยได้รับแต่ผมคิดว่า ศาลท่านคงไม่รับอะครับ
อืม
แล้วก็ความเสียหายที่ท่านจะประเมินมันก็จะมีสองสามทางคือหนึ่งเนี่ย กระทรวงการคลังสั่งโดยชอบหรือไม่ถ้าสั่งโดยชอบกระทรวงการคลังก็เดินหน้าต่อไปเต็ม สามหมื่นห้าพัน ล้าน
อ่า
ถ้ากระทรวงการคลังสั่งไม่ชอบ ตามศาลชั้นศาลกลางนะครับศาลปกครองกลางก็ก็ยกเลิกไป
อืม
ส่วนที่จะมาพบกันครึ่งทางเนี่ยก็มีหลายคนวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ผมยังสงสัยว่า ศาลท่านจะท่านจะเอาข้อมูลตรงไหนบางวินิจฉัยว่า
ใช่
ลดครึ่งราคาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมฟังนักกฎหมายบางท่านออกมาเขียนเนี่ยกับกระแสข่าวที่ผมคิดว่ามีการพยายามสื่อสารต่อรองเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ก็ต้องจับตาดูครับ ว่าท่านใช้เหตุผลในคำแถลงอย่างไรถ้าลดราคาครับ
เพราะผมเห็นเนี่ยนักกฎหมายอย่างน้อย สามสี่ คนแล้ว บอกว่าจะแก้ไขตัวเลขน้องหมิว
อืมค่ะ
<laughs> จาก สามหมื่นห้าพัน เป็นลดลงอ่าประมาณนั้นแหละเออเราก็ไม่รู้ในเรื่องนี้นี่
เป็นไปได้ครับพี่สำราญแต่ว่าต้องตอบได้ว่าที่ท่านที่ท่านลดลงไปเนี่ยสมมติลดไป สามหมื่นห้าพัน ล้านหรือห้าร้อยล้านเนี่ย
อ่า
ตามที่มีข่าวลือว่า จะพยายามดีลแบบนี้นะครับหรือ ข้อที่เขาบอกว่าอาจจะเหลือครึ่งหนึ่ง ก็ต้องมีคำอธิบายว่าครึ่งหนึ่งเพราะอะไรครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าศาลชี้ว่าต้องชดใช้สมมติห้า สามหมื่นห้าพัน ล้านเลยเนี่ยแล้วจะต้องไปเอาทรัพย์สินจากไหนคะไปยึดมาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีให้ยึดแล้วมันจะยังไงต่อคะ
ก็ อันที่ยึดอยู่ขายทอดตลาดได้เท่าไหร่สมมติขายทอดตลาดได้ห้าพันล้านแต่ที่เหลืออีกสามหมื่นก็ ก็ต้องไปบังคับคดีเพิ่มเอาครับ
ยัง
ไปบังคับ
จะล้มละลายหรือจะไปตามทรัพย์จากต่างประเทศจากอะไรก็ต้องไปว่ากันต่อครับ
ต้องไปบังคับถึงดูไบป่ะฮะ <laughs> ทานโทษ
<laughs> ผมแนะนำเลยครับบังคับที่แฮร์รอดครับ
อังกฤษ
อพาร์ตเมนต์หกพันล้านตรงข้ามแฮร์รอดใกล้ๆแฮร์รอดครับสามชั้นครับ
อังอังกฤษ
หารกันสามพี่น้องคนละฟลอร์ที่อังกฤษครับ
อังกฤษนะ
เอ๊ะแล้ว
ที่ที่คุณนุ้งยิงไปอยู่เนี่ยแหละครับโดยโดยเป็นภารกิจปกผิดปกติ ขออนุญาตพูดนิดเดียวครับในฐานะที่เคยเป็นนักข่าว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจตามพลเอกชาติชายไปสหรัฐอเมริกามีหน้าที่เยอะแยะมากเลยแล้วผมก็ตรวจสอบบกข่าวแล้ว
อืม
งานนี้ถูกนักข่าวถูกไม่ให้ไปครับ ทั้งที่ไม่ใช่เงินรัฐบาลนะเป็นเงินที่ทีวีรวมการเฉพาะกิจเขาต้องออกเอง
อ๋อเหรอ อืม
เป็นเงินที่หนังสือพิมพ์ต้องออกเองครับหรือกรมประชาสัมพันธ์ จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยปรากฏว่า ได้รับทราบมาไม่เป็นทางการว่านักข่าวถูก ห้ามไม่ให้ไป บวกกับภารกิจซึ่ง โทษนะครับไม่ใช่ภารกิจรัฐมนตรีเนี่ยนะครับภารกิจไปดูค่ายมวยเนี่ยผมว่าอธิบดีระดับอธิบดี หรือ ทูตพาณิชย์ครับ ไป
เขาบอกไปเปิดคาสิโนด้วย
แล้ว อียู เนี่ย ไม่ได้ไปที่อังกฤษนะครับเพราะอังกฤษ Brexit ออกจาก อี ยู มานานมากแล้วครับ
ค่ะ
เพราะผิดปกติแบบนี้ขอให้ปปช ซึ่งดำเนินคดีกับข้าราชการ และก็นักการเมืองท้องถิ่นติดคุกมาเป็นพันคดีแล้วนะครับใช้รถหลวงใช้ไฟหลวงใช้คนหลวงเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่เรื่องราชการเนี่ยติดคุกหมดนะครับสตงเนี่ยครับหายโศกเศร้าจากเรื่องตึกถล่มไล่ตรวจเรื่องนี้หน่อยครับเพราะว่า ทุจริตหรือไปสุจริตครับเพราะภารกิจ ไม่ได้พบกับนายก ไม่ได้พบกับรัฐมนตรีอะไรเลยของอังกฤษนะครับ
อืมอืมครับ
มันสงสัยแบบแบบคนทำข่าวเก่าอะครับ
โอเคนะฮะเอาละวางไว้ก่อน
โอ้ยพอดีเลยเนาะ
คุณสมชายขอนาทีสุดท้ายใช่ไหมคุณเหมียวเวลา
ค่ะ
เรื่องคดีที่ไปยื่นเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสี่ยื่นผ่านปปช
หนึ่งสี่สี่
อ่ะหนึ่งสี่สี่เพื่อให้ไปศาลรัฐธรรมนูญนี่ อัปเดตล่าสุดเป็นยังไงครับ
เออยังไม่ครบเดือนครับครบเดือนเราก็อาจจะไป ขอติดตามทวงถามครับ ผมมั่นใจว่าเอกสารหลักฐานที่คุณชันชัยผมดรเจตคุณนกเขาทำกันกับนักกฎหมายอีกหลายท่านที่ไม่ได้เปิดเผยนามเนี่ยชัดเจนทั้งมติกรรมกรรมาธิการในการตัดงบมติคณะรัฐมนตรีในการเอาไปแจกเงิน หนึ่งหมื่นบาทมติของกรรมการ กองทุนสมาชิกรัฐสภาที่เอาเงินนั้นที่ตัดแล้วมาแจกจ่ายเป็นประโยชน์ส่วนตนทั้งทางตรงและทางอ้อม ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ครับ
คำว่าโดยพลันเนี่ยปปชเนี่ยน่าจะมีระยะเวลา ไม่น่าจะเกินเดือนหนึ่งนะครับในการที่จะส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ถ้าครบเดือนเราก็ขออนุญาตไปทวงถามปปชครับจากนั้นเนี่ยถ้าท่านส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะใช้บรรทัดฐานเทียบเคียงกับกรณีสสสว
ยืด
ส่งเรื่องมาว่าภายในสิบห้าวันครับ
สิบห้าวันรู้เรื่องโอ้โห
อืมอ่ะเดี๋ยวรอนะคะสุดท้ายแล้ว
เรื่อง
แต่แต่รอดูรอดูชั้นสิบสี่วันที่สิบสามก่อนครับน่าจะสนุกอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะ
โอเคโอเค
ขออีกสักคำถามทิ้งท้ายเลยนะคะคำพิพากษาวันนี้เนี่ยจะมีผลกับการกลับหรือไม่กลับไทยของคุณยิ่งลักษณ์ไหมคะ
เชิญเชิญเชิญ
อ๋อ คือคุณยิ่งลักษณ์กลับไทยได้เสมอนะครับถ้าให้มาชดใช้เงินก็กลับมาชดใช้แต่เรื่องติดคุกเนี่ยก็ต้องกลับมาติดครับจะไปนอนบ้านก่อนไม่ได้ครับต้องเข้าคุกก่อน เช่นเดียวกันครับที่มีคนพยายามบอกว่าเอ้ยถ้าคำพิพากษาสิบสามมิถุนาเนี่ย ให้กลับไปนอนบ้านได้เลยผมว่าท่านให้ความเห็นทางกฎหมายผิดนะครับ ท่านต้องกลับไปเข้าคุกก่อนแล้วนับหนึ่งปีหรือจะแปดปีตามที่ศาลมีหมายขังเดิม ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานขณะนี้ เดี๋ยวกำลังจะนำความขึ้นสู่ศาลเพิ่มเติมนะครับ ชัดเจนมากนะครับเรื่องเรื่องไม่ป่วย
อืม
ปกติเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ป่วยวิกฤตเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยติดตามกัน ช่วงใกล้ๆอีกทีครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณสมชายมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณสมชายครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาลุ้นกันบ่ายโมงครึ่งนะ ไม่เกินบ่ายสามรู้เรื่อง
<laughs> ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะคะเอาละค่ะช่วงนี้ก่อนที่จะไปพักกันค่ะช่วงอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นดีมากเลยวันนี้รออยู่แล้วนะคะ
อ่า
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโด ห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับ บ้านหลังใหญ่ สิบเจ็ด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ราคา สองล้านแปด ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้ รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ ราคา สองล้านแปด ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บ เดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ